ถูกครับ
น้องอาทิตย์ดอกครับ
ถูกครับก่อน
น้องอาทิตย์ตีละ
ครับ
น้องอาทิตย์ ครับผมเร็ว ตะ <laughs> อีสมองกล้อง
มองกล้อง
<laughs> ตาคือมองดีแถวว่า
ตามองครับมอง
เวลาหันเบิ่งกล้องแน่เร็ว จ้าเอ๋ทางนี้แม่เอ๋แม่จ้า นั่นน่ะยิ้มยิ้ม
เยี่ยมน้อง
<laughs> ยิ้มหวานแล้วยิ้มหวาน หันเสียงหมาเฮา
สิลูกไปใส่
หลาคืออยู่ดีแถวอยู่ในรังแม่
อยู่ดี
มันหยุมเขาก็
มาหยุมเขาเรียกว่าได้ไปตะหึง
เฮ้ย
กำเต็ม
พี่แม่อาทิตย์เอ้ยยิ้ม
ครับ
ยิ้มเร็วยิ้ม ยิ้ม <laughs> ยิ้มแม่ อุ้ยอิสุกามาแล้ว
ฮ่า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 
สุกามาแล้ว
อืม
สุกามาแล้ว